โอ้โห ผู้วาวแม่
ก็คือนั่งไหม
โอ้นางดีแต่ว่าอัดดา
ลง
อัดดา
เริ่มมันจะลงมาพี่เลย
เห็นเฮาอย่างนี้มาห้องใส่อยู่ เฮ้อยากให้เขาเอาเพิ่น <laughs> ทะโลน อ้าเพิ่นเมื่อยเพิ่น <laughs> อ้า หูจักกันอยู่บ่นะคินป้าก็บ่หูเจ้า อืมพ่อใหญ่อุ้มเพิ่นดาวอีเพิ่นนะ <laughs> แหงว่ามีหลานหัวโลนค่ะ
คือนั่งไหนโดนแต่ว่ามัน
เอามันป่วยมันป่วยมันก็เป๋าโปมันก็นั่งได้ตัวเนาะบ่แม่นว่ามันป่วยมันก็ยืดทางมันตัวเล็กหน่อย โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอหมาหางงอกอดคอโยกเยกโอ้ยเขาเมื่อยเขาอู้ยคนละไทยหลัวไทยตะหลัวนั่นล่ะเอาคนเมื่อยมาบังคนเลยแต่ยังมาเป็นบ่
<laughs>
ยายที่เขายัง
กินแล้ว
ปากยุ่มหูยุ่มแห้งแห้งเนาะ
อืมมันหยุมแห้งมันดึงผมข่อยนี่ขาดเป็นทะเนิน
นายเบิ่งแนวนายยังวะ อยากมาอีก
เอาผู้ใดกระตาขันหมากยางมาพี่
นู่นนี่แหละ
เอามาให้ยัง
แล้วมานั่งเล่นแป๊บนึงแล้วเขาไปแล้ว
โยกเยกเอ้ยน้ำท่วม
ยังมาเอ๊ะเอ๊ะใส่
เนาะอุ้มคนหนึ่งแล้วมีคนสองอีกแหเจมทอหลาย แน่แน่ยึกแมงจะดิ ผมแม่สิขอนเมื่อไหร่นะคิน โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมีย ผู้ใหญ่เขาเอาเพิ่นเมียผู้ใหญ่เขาหอมเพิ่นเมียนางอยู่กับแม่มึงดีแล้ว